พจอยากชวนเพื่อนๆคุยหน่อยนะครับสำหรับนัดกระชับมิตรของทีมชาติไทยที่จะเตะกันวันพฤหัสบดีนี้นะ พบกับสิงคโปร์นะครับ ก็ต้องบอกว่า แอนโทนีฮัดสันเนี่ยเลือกทั้งหน้าเก่าและก็หน้าใหม่มาผสมผสานกันน่าจะลงตัวอยู่นะพจจิเลยอยากจะถามเพื่อนๆครับว่า ถ้าเพื่อนๆเป็นฮัดสันครับหรือในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งก็ได้ เพื่อนๆอยากเห็นนักฟุตบอลคู่ไหนลงเล่นพร้อมกันมากที่สุดในเกมกับสิงคโปร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมกระชับมิตรเนาะเราสามารถคิดแล้วก็จินตนาการหรือคาดหวังได้ครับ ว่าเราอยากเห็นนักเตะคู่เนี้ยลงเล่นพร้อมกันครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะ ส่วนพจจิครับเคยคิดไว้นานละ ว่าอยากจะเห็นมิดฟิลด์คู่นี้เล่นร่วมกันครับ นั่นก็คือเจ้ากันครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกับเจ้าเบนครับเบนจามินเดวิสพจจิอยากเห็นถึงเขาเรียกว่าความเป็นนักฟุตบอลที่เคยฝึกอยู่ที่ประเทศอังกฤษมาทั้งคู่นะครับ กองกลางของเราเนี่ย จะมีการสร้างสรรค์เกมที่จะแตกต่างออกไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับ น่าจะเล่นหมายเลข แปด ก็คือเป็นกึ่งเบอร์ หก ครึ่งหนึ่งกึ่งเบอร์ แปด ครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าธนวัฒน์ก็ไม่ใช่ defensive midfield แบบจ๋าๆ และก็ไม่ใช่ตำแหน่ง box to box นะครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับนักเตะอังกฤษสักคนหนึ่งพจจีมองว่าธนวัฒน์คล้ายๆกับพอลสโคลนะไม่จะไม่แน่ใจว่าน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่จะรู้จักพอลสโคลอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับ ทั้งสรีระร่างกายรวมถึงวิธีการเล่นครับ ธนวัฒน์เป็นคนจ่ายบอลจากแนวลึกได้ดีนะ สามารถกำหนดทิศทางได้ครับว่าจะให้ทีมเล่นตรงไหนครับ แล้วก็การอ่านเกมการเข้าปะทะรวมถึงจังหวะยิงของเขาเนี่ยเอาเรื่องเอาการอยู่ทีเดียวครับ ส่วนเบนจามินเดวิสครับก็คงต้องเล่นในตำแหน่งหมายเลข สิบ เนาะเพราะว่าถือว่าเขาเนี่ยเก่งกาจในการทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษเล่นร่วมกับกองหน้า แล้วตัวเองก็หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษ เพื่อหาจังหวะยิงประตูหรือการจ่าย killer pass ของเขาครับ ก็น่าหวังผลได้อยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย มิดฟิลด์สองคนครับ ที่ถูกฝึกมาจากประเทศอังกฤษทั้งคู่เขาเรียกว่ามีเซนส์บอลอังกฤษอยู่ในตัวเนี่ยอยากเห็นคู่นี้เล่นร่วมกันมากที่สุดแล้วจะดูว่าแดนกลางของเราจะไหลลื่นและมีความ create มากน้อยแค่ไหน แล้วเพื่อนๆล่ะอยากเห็นนักบอลคู่ไหนลงเล่นพร้อมกันในนามทีมชาติไทย คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับ